คุณผู้ชมคะอย่างที่อุ๊กเกริ่นบอกตั้งแต่ช่วงแรกของรายการว่าวันนี้บันเทิงทูเดย์มีหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ ช่วงที่แล้วแซบกันไปแล้ว แล้วเราบอกว่าช่วงที่ 3 และช่วงที่ 4 วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาขลังกันเพราะช่วงปลายปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หลายคนจะมองหาความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต วันนี้เราจัดให้นะคะ เพราะเขาบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำให้คุณเกิดความรู้สึกทั้งเรื่องราวของความรัก เมตตาบารมีที่จะแผ่ไปทั่วแผ่นดินสยามเลยทีเดียวจะเป็นภาพยนตร์เรื่องอะไรไปไม่ได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับผู้กำกับและทีมนักแสดงค่ะ จากภาพยนตร์เรื่องขรัวโตอมตะเถระกรุงรัตนโกสินทร์ต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
โอ้โห
ะ
วันนี้มากันเยอะมากๆ
มากันแบบว่าอุ่นหนาฝาคั่งมากเลย
ทั้งนักแสดงทั้งผู้กำกับนะคะ
ค่ะ
ทั้งผู้กินกับด้วย
เอ้ยไม่ใช่อ่ะให้แนะนำตัวกันสักนิดก่อนดีกว่านะคะ
กินแล้วเมื่อกี้
ค่ะ
จะได้รู้จักกันมากขึ้นค่ะ
ครับผม
เริ่มจาก
ฝั่งไหนคะฝั่งนี้ก่อน
สวัสดีครับผมน้ำแข็งนะครับปรัชญาปทุมเดชนะครับเล่นเป็นพระโตครับ
น้ำแข็งค่ะ
สวัสดีครับ เพลงเจษฎาพรชมศรีครับ รับบทเป็นสามเณรโตครับผม
ค่ะ
ครับผมสมเกียรติเรือนประภัสผู้กำกับการภาพยนตร์ครับ
นะคะคุณสมเกียรติค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกพับวิภาวิเวศวงศ์วานรับบทเป็นคุณมาลัยค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ นัทกาญจนีค่ะ รับบทเป็นชอยค่ะ
นะคะโอ้โหเรื่องนี้เนี่ยคือจริงๆดูแล้วมีเหมือนนักแสดงมากมายหลากหลายเลยนะคะแต่ว่าต้องขออนุญาตถามถึงชื่อก่อน
ค่ะ โอ้ อ๋อ
คือหลายคนยังสงสัยกับชื่อโดยเฉพาะจะแบบเด็กๆรุ่นใหม่ว่าทำไมถึงชื่อภาพยนตร์ว่าขลัวโตขลัวโตนี่แปลว่าอะไรคะ
อ๋อ
คืออย่างนี้ฮะ
ต้องถามคุณเนี่ย
ขรัวเนี่ยแปลว่าผู้รู้
ค่ะ อ๋อผู้รู้
อ๋อ
ผู้รู้หรือปราชญ์นะครับจะ
ค่ะ
ค่ะ
เรียก คือคนโบราณเนี่ยจะเรียกพระที่มีภูมิธรรมสูงๆว่าขรัว
อ๋
อืม
นะฮะเรียกขรัวทั้งนั้นแต่ว่าไอ้คำว่าขรัวในปัจจุบันไม่ได้ใช้กัน
อ ค่ะ ใช่ไหมเราก็
อื
นะฮะไม่ได้
ม
งง
ใช้กันเพราะฉะนั้นขรัวโตเนี่ย
ค่ะ
จะเรียกกันแต่ว่าท่านเองเนี่ยท่านไม่ได้ตั้งตัวท่านเป็นขรัวโตนะฮะ
ค่ะ
ตอนที่ท่านบวชเป็นพระแล้วเนี่ยนะฮะวันที่ท่านบวชเป็นพระวันแรกหลังจากที่ออกจากโบสถ์ทั่ววัดแก้วแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
สมเด็จพระญาณสังวรวัดพลับนะฮะท่าน สถาปนา ว่า ต่อไปนี้ พระโต มีความรู้อย่างขลัว
อ๋อ
จงเป็นขรัวโตของชาวบ้านเถิด
อ๋อคือได้รับยกย่อง
แสดงว่า
นะครับ
เลย
ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือจะนำเสนอเรื่องราวของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีใช่ไหมคะจริงๆอยากรู้อย่างหนึ่งว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์แนวไหนคนดูเข้าไปความรู้สึกที่จะได้รับเป็นประมาณไหนยังไงคะ
พุทธจารย์โตพรหมรังสีใช่ครับ คือฮะคือเราก็กลัวเหมือนกันนะครับว่าพอบอกว่าจะสร้างเรื่องสมเด็จโต
ค่ะ
ทุกคนจะมองว่าเอ๊ะมันเป็นสารคดีหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่แต่ยังไง
เพราะนั้นไม่ใช่ฮะเรื่องทั้งหมดเนี่ยจะเป็นชีวประวัติของท่านซึ่งเราทำเป็น
อืม
ภาพยนตร์ดราม่า
ค่ะ
อ๋อ
ผมพูดได้ว่า เป็นภาพยนตร์ที่คนที่เข้าไปดูหนังเรื่องนี้แล้วเนี่ย จะได้อะไรกลับบ้าน
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ว่าความคิดทางด้านพระพุทธศาสนาหรือว่าวิถีชีวิตไทยๆที่เราลืมกันไปแล้วว่า
ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ เรานี่มีวิถีชีวิตมีวัฒนธรรมมี culture ของเรานะ
ค่ะ
อืม
ปัจจุบันเราไปรับวัฒนธรรมอื่นมามากมายแล้วเราก็ลืมไอ้ที่เป็นรากเหง้าของเราอันนี้สำคัญมากนะครับ
คือจริงๆน่าสนใจนะพี่ขวัญเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมจำได้ก่อนหน้านี้ถ้าพูดถึงภาพยนตร์เรื่องของนางนาคพี่มากเราจะเห็นส่วนหนึ่งว่ามีการกล่าวถึงสมเด็จพุทธจารย์โต
เนาะ โอ้ยคือคน
ใช่ครับ
แต่เรื่องนี้
ไทยเนี่ยแบบว่านับถือท่านมากๆเลย
ใช่แต่เรื่องนี้คือเราจะได้ชมเต็มๆตั้งแต่ชีวประวัติช่วงเด็กๆเลยใช่ไหมคะ
เนาะเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้สองหนุ่มบอกว่าแสดงเป็นสมเด็จพุทธจารย์โต
อ๋อเป็นพระ
ใช่ครับผม
โตคนนึงแล้วก็เป็นโอ้ยังไง
อ่ะยังไงคะยังไง
เป็นสองช่วงครับ
งง ค่ะ
ใช่ครับ
ผมเป็นช่วงตอนเป็นหนุ่มครับเป็นช่วง
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นพระแล้ว
เป็นพระ ใช่
อ๋อ
อ่ะคือไล่มาจาก
อันนี้เป็น
เรา
เป็น
สามเณรครับ
ก่อนค่ะ
เนน
อ๋อเป็นสามเณร
ก็
สามเณร
ก่อน
คือเป็นช่วงที่สมเด็จโตตัดสินใจบวชครั้งแรกแล้วก็ไม่สึกอีกเลยหลังจากนี้
ใช่
อ๋อ
ก็คือบวชยันเป็นพระเลย
ใช่
ยากไหมคะ
ถามความยากง่ายถ้าสำหรับเด็กรุ่นใหม่อย่างเพลงถือว่าเป็นสิ่งที่ยากและก็ท้าทายมาก
อ่า
เพราะว่าการที่เราเป็นเด็กรุ่นใหม่เป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับชีวประวัติของสมเด็จโตท่านอย่างจริงจัง
อืม ค่ะ
เหมือนกับทุกๆคนที่คิดว่าทุกคนรู้จักว่าสมเด็จโตคือใคร
ค่ะ
อืม
รู้จักพระสมเด็จแล้วก็รู้ว่าท่านเป็นอะไรแต่ว่าทุกคนไม่สามารถตอบได้เลยว่าชีวิตท่านอะเป็นยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวนะเราว่าไม่มีใครในนี้ที่เป็นเด็กๆเนี่ยน่าจะรู้จักชีวประวัติท่านรู้จักมาเคยมีอ่ะถามจริงมีใครแบบรู้มาก่อนไหมก่อนไม่มี
ใช่ ไม่รู้
ไม่มี
ไม่รู้เลยเนอะ
คือรู้จักแต่ชื่อไม่รู้จักเรื่องราวความเป็นมา
ใช่ครับรู้จักแต่
ไม่รู้หรอก
ของท่าน
ชื่อ
อย่างนี้เราหนักไหมคะในแง่ว่าเราต้องให้
ใช่ไหม
คือเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับ
น้องๆเนี่ยซึมซับ นะคะ
เพราะการจะสร้างเรื่องราวของ พระเกจิอาจารย์ที่มีผู้คนกราบไหว้ทั้งแผ่นดินเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อืม
มันต้อง confirm หลายเรื่องนะฮะเรื่องราวของท่านเนี่ยเราต้องศึกษา
ค่ะ
ผมใช้เวลาศึกษากับทีมงานอยู่2 ปีเต็ม
โอ้โห
ในการที่
ก่อนที่จะมาถ่ายทำ
จะเขียนเรื่องทั้งหมดขึ้นมาเป็น
อืม
story เรื่องนี้นะเพราะว่าเราไม่ได้ทำสารคดี
ค่ะ
เพราะนั้นมันต้องมีที่มาที่ไป
ค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นการนำเสนอเรื่องราวของสมเด็จโต ในเรื่องขรัวโตเนี่ย จะบอกตั้งแต่ว่าท่านเป็นลูกใคร
อ๋อ
โอ้โหเอาตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยทีเดียว
ในวัยที่ท่านเรียกว่าปฐมวัย
ค่ะ
ค่ะ
มาสู่วัยที่ไปมาเป็นเณรตอนที่เป็นเณรตัดสินใจยังไงที่ไปเป็นเณร
โอ้โหน่าสนใจจริงๆค่ะ
มีประโยคอยู่คำหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนว่า วันที่เขาตัดสินใจจะไปเป็นเณร แม่เขาถามว่า โต ทำไมจะทิ้งแม่ไป
โอ้ยฟังแล้วขนลุกเลย
นี่เป็นความน่าสนใจเดี๋ยวที่ต้องติดตามเดี๋ยวช่วงเบรกต่อไปเราจะมาพูดถึงแต่ว่าช่วงนี้ขอพูดถึงเรื่องของทีมนักแสดงนิดนึงหน้าใหม่หมดเลยอ่ะหน้าใหม่หมดเลยทั้งหมดนี้เป็นเรื่องแรกของ
อ่ะ ครับ โอเคครับ เรื่องแรก
ใช่
ผู้กำกับคัดเลือกจากอะไรทำไมต้องเป็นน้องคะ
คืออย่างนี้ฮะ ผมอธิบายสั้นๆว่าการที่เราจะทำหนังสักเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นหนังพีเรียดแล้วก็เป็นเรื่องราวที่มันจะต้องพูดถึงตัวละครต่างๆที่อยู่ในเรื่องนั้นผมไปหยิบดารามาคนจะเชื่อไหมครับว่าไอ้คนนี้จะเล่นเป็นพระโต
ค่ะ อ่า อ๋
ก็ติด
คนนี้จะ
อ
ภาพ
เล่นเป็นคุณมาลัย
นาราไปแล้วอ๋อ
คนนี้จะเป็นช้อยเพราะฉะนั้นผมจำเป็นที่ต้องแคสนักแสดงทั้งใหม่หมดเลยแล้วผมเชื่อว่าประชาชนต้องให้โอกาสกับเด็กรุ่นใหม่ด้วย
อื
อืม
ครับ
ม
นะคะแต่เราเห็นมีหน้าไม่ใหม่อยู่หนึ่งท่านนะคะเป็นเรียกว่าปูชนียบุคคลของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้
ค่ะ
ตอนนี้อันนี้หนักมากเลยนะครับต้องเรียนว่า
นะคะ <laughs>
ทันทีที่ผมคิดจะทำสมเด็จโตเป็นภาพยนตร์เนี่ยผมเป็นทุกข์เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะทำไมคะ
ผมเป็นทุกข์ว่าใครจะมาเป็นสมเด็จโตเนี่ย
เพราะว่าเรื่องความเหมาะสมนี้ลำบาก
อ๋อ
อันนี้ยากมากครับ
เลยแบบ นะคะ
ค่ะ
ต้องเหมาะสมทั้งคุณสมบัติส่วนตัวด้วย
ค่ะ
อืม
ต้องรับได้นะฮะ
ใช่ ใช่
ผมหาจนพลิกแผ่นดินแล้วว่าไม่รู้จะเอาใคร
ค่ะ
แล้วผมก็นึกไม่ออกจริงผมข้ามมาที่วัดระฆัง ผมก็ไปไหว้ท่านเจ้าพระคุณบอกว่าท่านเจ้าพระคุณผมน่ะจนปัญญาจริงๆ
โอ้โห
ค่ะ
ผมไม่รู้จะไปเลือกใครมาเป็นท่านเจ้าพระคุณได้แล้ว ช่วยผมทีเถอะ
ค่ะ
อืม
หนังเรื่องนี้เป็นของท่านนะผมทำเพื่อท่าน
ค่ะ
กลับมาผมก็เข้าห้องพระนั่งสมาธิ ในสมาธิผมเห็นพี่ต้อยเศรษฐาเนี่ยอยู่ในสมาธินั้น
โอ้ย
ผมตกใจมากนะผมว่าเฮ้ยพี่
ค่ะ
อ๋อ
ต้อยเหรอ ผมจึงลงออกจากสมาธิก็เข้ามาที่หน้าคอมพิวเตอร์ก็เปิด Google ดู
โอ้
ผมไปดูรูปพี่ต้อย ปัจจุบัน
ค่ะ
แล้วก็เอารูปสมเด็จโตมาเทียบ เฮ้ยทำไมใกล้เคียงทำไมเราดูพี่ต้อยได้ยังไง
โอ้
แล้ว
อ๋อ
คือตอนแรกเราไม่ได้นึกถึงเลย
ท่านแล้วคุณเศรษฐานี่เป็นศิลปินแห่งชาติด้วย
ใช่
โอเคคุณสมบัติ โอเคทุกอย่าง
โมะเชะเลย
ค่ะ
นะฮะจากนั้นเนี่ยผมนิทัศน์ภาพทั้งสองภาพรวมกันผมส่งมาให้พี่ต้อยดู พี่ต้อยบอกเฮ้ยอย่าไปให้ใครดูนะอันตราย
อืม <laughs>
เขาบอกพี่อันตรายไงบอก คนก็จะหาว่าข้าอวดอุตริ
โอ
อ๋อ
เอากัน้อย่างนี้ดีกว่าพี่จะเล่นไหม
ค่ะ
เขาบอกโอเคเล่นแต่ขอไปบวชก่อนนะ
อ๋อใช่เพราะลุงต้อยเพิ่งศึกมา
เขาบอกขอไปบวชก่อนนะผมบอกทำไมต้องไปบวชให้บุญมันสูง
อ๋
โอ
ไม่บว
้
อ
สาธุสาธุสาธุ
ชข้าไม่กล้าเล่น
ค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาไปบวชฮะไปบวชที่อินเดีย
อ่
ค่ะ
ไปบวชถวายทั้งในหลวงด้วยแล้วก็บวชถวายสมเด็จโตด้วย
า ค่ะสุดท้ายก็กลายมาเป็นอาต้อยเศ
อืม
ครับ
รษฐา
ครับ
ที่รับบทเป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตโอ้โห
สมเด็จพระเจ้าโต ในช่วงปัจฉิมวัย
อ่า
เชื่อแน่นอนว่าไม่มีใครเถียงเลยว่าไม่เหมาะอ่ะคือดูแบบใช่อ่ะใช่
คือจริง
ใช่เหมาะมาก
จริงๆ
ๆจริงๆนะไว้ขวัญตอนแรกให้เรานึกภาพว่าอาต้อยมาเล่นรับบทเนี้ยเรานึกไม่ออก
ตอนแรกเรานึกไม่ออก
แต่พอมา โอ้โหมาแต่งตัวห่มจีวรโกนผม
มาห่มจีวรเนาะมาแบบ
เหมือนจริงๆคล้ายมากจริงๆมีความน่าสนใจหลากหลายเรื่องราวนะคะในช่วงนี้เราพูดคุยกันไปแล้วในส่วนของทีมนักแสดงแต่ว่าเมื่อกี้เราพูดทิ้งกันที่ประโยคนึงที่ท่านผู้กำกับบอกก็คือประโยคที่คุณแม่ก็คือแม่สมัยก่อนของสมเด็จพุทธาจารย์โตบอกว่า
ครับ เขา
โต
คืออย่างนี้ฮะ เมื่อเขาทราบความจริงว่าพ่อที่เลี้ยงดูเข้ามาเนี่ยไม่ใช่พ่อแท้ๆเขารู้สึกเสียใจมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
จึงคิดว่าไปบวชดีกว่า
อ๋อ
เมื่อเขา คือ เด็กชายโตเนี่ยอยู่ที่วัดอยู่แล้ว
ค่ะ
อยู่กับหลวงพ่อแก้ว เมื่อตัดสินใจที่จะบวชเนี่ยแม่เสียใจว่าเอ๊ะเมื่อเรียนหนังสือเสร็จแล้วควรจะกลับมาทำงานบ้าน ถ้าคนโบราณเขาไปบอกแม่ว่าเขาจะบวช
ค่ะ
แม่จึงถามว่าทำไมจึงจะทิ้งแม่ไป
นี่แหละ เดี๋ยวทิ้งท้ายไว้ที่ประโยคนี้ เดี๋ยวทิ้งท้ายไว้ที่ประโยคนี้แล้วคุณผู้ชมต้องติดตามตอนต่อไปในช่วงหน้า เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรายละเอียดต่างๆ ที่น่าสนใจมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นบ้าง กับการถ่ายทำของภาพยนตร์เรื่องนี้ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ
She makes me wanna dance.